เวียร์ถึงกับเหงื่อตกเปิดบ้านปาร์ตี้กับน้ำรพีภัทรหลุดปากเรียกวิกกี้เป็นแพรวางานนี้มีขำแห้งเปิดไลฟ์สไตล์บ้านๆเรียบง่ายและเป็นกันเองให้แฟนคลับได้ติดตามกันอยู่เป็นประจำค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มว่าที่คุณพ่อลูกอ่อนอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ตอนนี้ภรรยาสาววิกกี้พีมนยากำลังตั้งท้องลูกคนแรกเจ้าตัวก็พาภรรยาไปพักผ่อนที่สวนจังหวัดนครนายกอยู่บ่อยครั้งสูดอากาศบริสุทธิ์ทำให้ทั้งแม่และเบบีในท้องแจ่มใสอยู่เสมอโดยล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์ปล่อยคลิป YouTube ครอบครัวความสุขความฝันออกทริปบ้านสวนที่นครนายกเหมือนเคยแต่ว่าครั้งนี้มีแขกรับเชิญพิเศษที่แฟนคลับเรียกร้องกันมามากจึงถือโอกาสชวนมาแจมในทริปนี้ด้วยก็คือพระเอกหนุ่มน้ำรพีภัทรมาพร้อมกับภรรยาและลูกๆบอกเลยค่ะว่าสนุกสนานแน่นอนโดยในขณะที่กำลังล้อมวงรับประทานอาหารเย็นและปาร์ตี้สังสรรค์กันอยู่นั้นณัฐอติรุธนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องซึ่งทำหน้าที่เป็นตากล้องได้ยิงคำถามถึงน้ำรพีภัทรว่ามีอะไรอยากจะแนะนำว่าที่พ่อลูกอ่อนหรือไม่โดยน้ำรพีภัทรหันไปชมวิกกี้บอกว่าน่ารักจังเลยน้องแพรวาทำเอาหัวเราะกันทั้งวงก่อนจะบอกว่าหน้าเหมือนแพรวาจากนั้นก็หันไปถามอีกว่าชื่ออะไรนะซึ่งนัทและเวียก็ตอบแทนว่าวิกกี้จังหวะนั้นน้ำก็ยังขำไม่หยุดก่อนจะบอกว่ากูก็นึกว่าแพรวาจากนั้นก็เข้าสาระสำคัญมีอะไรจะแนะนำเวียหรือไม่น้ำก็จัดประโยคเด็ดที่ว่าเลือกแล้วคือเธอการจะมีครอบครัวต้องเลือกแล้วคือเธอเท่านั้นแหมถึงจะเริ่มต้นไม่ค่อยดีแต่จบสวยเลยทีเดียวค่ะ
ชื่ออะไรเนาะ
วิกกี้
กูก็นึกว่าแพรวา
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ